แนะนำเพื่อนๆนะครับคนที่ใช้หม้อไฟฟ้า เอาหม้อไฟฟ้าเหมือนที่ร้านผมนะครับเอามาตุ๋นเนื้อพอตุ๋นเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าขายไปเรื่อยๆตักไปเรื่อยๆแล้วทีนี้มันจะมีเศษเนื้ออยู่ข้างล่างนะครับมันจะเละถ้ามาดูมันจะมีข้อดีทั้งข้อเสีย ที่ใช้หม้อไฟฟ้าตุ๋นเหมือนผมนะครับ คือมันจะเละเราตักไปเรื่อยๆมันจะเละครับแล้วทีนี้น้ำซุปตัวเนี้ย แนะนำเพื่อนๆอย่าเอาไปทิ้งนะครับน้ำซุปตัวนี้คืออร่อยที่เด็ดเลยแล้วผมก็จะมาเทใส่ในหม้อนี่แหละเอายกมาเท ครับคนมี แบบนี้นะครับกระชอน กองไว้ครับเทลงไปเลย ครับแล้วทีนี้น้ำซุปมันก็จะลงไปในหม้อนี่แหละครับเพื่อนๆดูนะครับเนี่ยน้ำซุปมันจะลงไปข้างล่าง ครับน้ำซุปตัวนี้มันจะอร่อย ครับ ครับเราใช้หม้อไฟฟ้าแบบนี้ คือมันจะมีข้อเสียคือเรื่องอะไรคือเนื้อมันจะเป็นเศษลักษณะแบบนี้ครับ เศษตัวเนี้ยครับเพราะว่าเราหั่นเป็นชิ้นๆแล้วมาใส่ในหม้อตุ๋นอีกทีหนึ่งข้อเสียก็คือว่าเราจะเสียเนื้อตรงนี้เยอะครับ เสียเนื้อตรงนี้เยอะแต่ว่า มันจะทำให้น้ำซุปนี่อร่อยถ้าเอามาตุ๋นแบบเหมือนผมอีกรอบหนึ่งครับแต่ถ้าขายไวแล้วก็ไม่มีปัญหา แนะนำเพื่อนๆนะครับลองทำดูนะครับน้ำอย่าเอาไปทิ้ง ให้เอามาลงในหม้อนี่แหละครับหม้อน้ำซุปเรานะครับ อันนี้ก็เอาไปให้ ไปเลี้ยงพวกเลี้ยงเพื่อนฝูงที่อยู่แถวบ้านตัวนี้อีกนะครับเพื่อนๆเวลาลูกค้ากินหมดแล้วก็เอาขยะมาทิ้งครับ มาทิ้งเสร็จปุ๊บมันจะมีพวกเนื้อที่เหลือครับ เนื้อที่เหลือเนี่ยเราก็จะเก็บไว้นะครับเนี่ยอย่างลูกชิ้นเหลือ บางคนก็กินไม่หมดเพราะเนื้อเนี่ยมันจะเหลือเยอะที่ร้านผมเวลาลูกค้ามากินอย่างเช่นเนื้อโอ้นี่ดูดิก้อนเนี้ยเบลอเบล่าเลย นี่ครับหั่นผมหั่นลักษณะแบบนี้ครับ ลูกค้าบางคนกินไม่หมดนะครับมันเหลือเยอะนะครับผมก็จะเก็บไว้ แต่ละวันแต่ละวันผมจะได้เยอะเพราะลูกค้าผมเยอะ แต่ละถ้วยบางทีเหลือชิ้นสองชิ้นบ้างเรามาเทตีนไก่ก็มีนะครับที่ร้านตีนไก่ก็มี ครับก็มาเก็บไว้ลักษณะแบบนี้ครับเก็บไว้แล้วทีนี้ขยะตัวนี้มันก็จะเอาไปทิ้ง อีกขยะอีกถังหนึ่งซึ่งเป็นขยะที่ไม่มีน้ำผมจะกองลักษณะแบบนี้ข้างล่างก็จะเป็นน้ำครับแนะนำเพื่อนๆนะ ครับแล้วก็ทิ้งลักษณะแบบนี้ทิ้งไป แล้วเนื้อส่วนที่เหลือเอาเดี๋ยวเราจะตามมา ผมมีเพื่อนๆอยู่แถวบ้านเยอะแยะมา เศษเนื้อตัวนี้มีประโยชน์ครับเพื่อนๆตามผมมา ครับเวลาเราเก็บร้านเสร็จเลิกเรียนเสร็จผมก็จะพาลูกๆมา ให้อาหารนะครับเพราะว่าแถวบ้านผมมีเยอะแถวแคมป์ก่อสร้างนะครับ จะมีเยอะเขาก็รอกินอาหารตรงที่เรา เคยมาให้เขาประจำนะครับ ก็จะมาแล้วดีใจครับดูดิเต็มเลย ครับมีเวลาก็ลองดูนะครับ ถ้าลูกค้าเยอะเหมือนที่ร้านผมเนี่ยครับ เสียเวลาสักนิดนึงครับคัดแยกขยะ มันจะมีเศษเนื้อที่ลูกค้ากินเหลือเนี่ยครับ ก็มาแบ่งกันนะครับ แบ่งให้เขากินบ้างเพราะว่านานๆได้กินทีนึงเป็นหมาจรจัดตัวไหนทำหมันได้ ผมก็จะจับไปทำหมัน ครับก็จะหิวมากนะครับนี่ก็จะกัดกันแย่งกันไปบ้างครับ ตามภาษาหมาที่นานๆได้กินทีเขากลัวเขาไม่ได้กิน แต่ยังไงผมว่าเอาให้ได้กินทุกตัวครับ เอาให้ได้กินทุกตัว ตัวไหนที่กลัวก็ไม่ค่อยกล้าเข้าฝูง เราก็จะไปแบ่งให้เขา ได้กินทุกตัวครับ ลองทำดูนะครับเพื่อนๆเสียเวลานิดนึงครับ มันทำแล้วมันสบายใจก็ทำไป ถ้าไม่มีเวลาก็ลองคัดแยกแล้วก็ลองให้คนอื่นที่เขามีเวลาลองดูนะครับ ไม่เสียเวลาเยอะแล้วครับทำแล้วมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นก็ลองทำดูครับเพื่อนๆ สวัสดีครับเพื่อนๆครับที่เด็ดจริงๆครับน้ำซุปตัวนี้อย่าเอาทิ้งนะครับเพื่อนๆเวลาเราตุ๋นไปเรื่อยๆตักขายไปเรื่อยๆทั้งวันเนี่ย ครับผมกระบวยเราเนี่ยมันจะไปชนกับเนื้อเพราะเนื้อตัวนี้จะนุ่มเพราะเราตุ๋นมาหลายหลายชั่วโมงแล้วมันจะนุ่มแล้วจะทำให้น้ำซุปทำให้เนื้อเนี่ยมันแตกครับเวลาเนื้อมันแตกก้นๆหม้อนะครับเนื้อตัวนี้อย่าเอาไปทิ้ง ลองเอากระบวยมากองแล้วก็เหลือเศษเนื้อนะครับเศษเนื้อแล้วก็ไปแบ่งปัน หมาจรจัดที่อยู่แถวๆบ้านเราเราไม่มีเวลาก็ลองให้คนอื่นที่เขามีเวลาไปแบ่งปันไปแจกดูครับ แล้วก็เนื้อที่เหลือจากลูกค้ากินเป็นชิ้นเป็นชิ้นเนี่ยเสียเวลานิดนึงเพื่อนๆนะครับเสียเวลานิดนึงให้ไปคัดไปแยกหน่อย แยกขยะออกเนื้อก็เก็บไว้ให้หมาจรจัดไปแล้วก็ขยะเศษขยะก็ทิ้งไปขยะแล้วน้ำไขมันก็แยกไปต่างหากครับเสียเวลานิดนึงครับเพื่อนๆ ไม่ถึงกับขั้นว่าโอ้โหต้องใช้เวลาเยอะทำแค่นิดนึงครับทำแล้วมันสบายใจทำแล้วมันสะอาด ครับทำแล้วคุณภาพชีวิตมันจะดีขึ้นลองทำดูเพื่อนๆแบ่งกันดูแบ่งให้หมาจรจัดที่ไม่มีเจ้าของที่อยู่จรจัดครับ แถวบ้านผมจะเยอะผมก็จะทำแบบนี้ตัวไหนจับทำหมันได้แล้วก็ทำครับผม นะเพื่อนๆลองดูมีคลิปดีๆอย่างไม่แนะนำเพื่อนๆคือว่าน้ำซุปตัวนี้อร่อยแล้วเนื้อที่เหลือก็อร่อยสำหรับหมาจรจัดแบ่งปันนะครับเพื่อนร่วมโลกด้วยกันสวัสดีครับเพื่อนๆมีคลิปดีๆมาแนะนำครับสวัสดีครับบ๊ายบาย